สืบสานตำนานมวยไทย ให้ก้องไกลสู่สากลโลก สานมวยไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับก็อยู่กับรายการจับเข่าคุยของแฟนมวยอีกเช่นเคยครับ ซึ่งในวันนี้เองครับก็ถือว่าเป็นการขุดประเด็นขึ้นมาแล้วกันครับ หลังจากที่เคยฮือฮากันเป็นดราม่าสุดดราม่าเลยครับ ก็ถือว่าเป็นดราม่าเข่าน็อกเอาท์ครับ ในไฟท์ที่ทางด้านเสมาเพชรกับทางด้านโมฮัมเหม็ดครับ เจอกันใน One Fight Night น่าจะเป็น One Fight Night ที่ 17 ครับที่ผ่านมา ก็ถือว่าในไฟท์นั้นครับเป็นการเจอกันที่สุดมันจริงๆครับสำหรับเจ้าโมฮัมเหม็ดที่มาเสียบแทนทางด้านฟิลิเป้โลโบครับ ซึ่งโปรแกรมในวันนั้นเองครับทางด้านเสมาเพชรจะได้แก้มือกับทางด้านฟิลิเป้โลโบครับ แต่หลังจากที่ฟิลิเป้ได้ถอนชกไปครับ ทางด้านโมฮัมเหม็ดก็เสียบมาแทนครับ และในวันนั้นเองครับทางด้านเสมาเพชรน้ำหนักก็เป็นรองทางด้านโมฮัมเหม็ดด้วย เนื่องจากน้ำหนักโมฮัมเหม็ดทำไม่ได้ครับ เรียกได้ว่าไฟท์นั้นครับระฆังดังขึ้น โอ้โหเสมาเพชรกับทางด้านโมฮัมเหม็ดครับยืนประกบกันทางด้านเสมาเพชรต่ำกว่าเตี้ยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เรียกได้ว่าสรีระร่างกายโอ้โหเป็นรองสุดๆครับสำหรับทางด้านเสมาเพชรของเราครับ ซึ่งในวันนั้นเองครับเริ่มยกทางด้านโมฮัมเหม็ดใช้ความใหญ่ครับในการจะปิดบัญชีทางด้านเสมาเพชรเป็นฝ่ายเอาความใหญ่เดินต้อนทางด้านเสมาเพชรครับพอเดินไปเพลินๆเจอฮุกซ้ายของทางด้านเสมาเพชรเรียกว่าสมฉายาจริงๆครับสำหรับเจ้าเสมาเพชรคนนี้ครับซ้ายฟ้าผ่าเปรี้ยง เรียกได้ว่าทางด้านโมฮัมเหม็ดครับเดินมาเพลินๆก็โดนซ้ายฮุกครับเต็มๆลงไปกองกับพื้นครับ หลังจากทางด้านโมฮัมเหม็ดครับโดนนับ 8 ไปครับ ลุกขึ้นมาเรียกได้ว่าตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยครับ ทางด้านเสมาเพชรก็โดนหมัดขวาตรงเต็มๆครับร่วงไปอยู่กับพื้นโดนนับ 8 เหมือนกันครับ หลังจากที่ฮึดใจครับทางด้านเสมาเพชรลุกขึ้นมาหลังจากโดนนับ 8 หมัดขวาตรงลุกขึ้นมาครับ ทางด้านเจ้าโมฮัมเหม็ดเองครับก็กระหน่ำหมัดชุดซ้ายขวาครับ แล้วก็ตามด้วยเข่าดราม่านี่เองครับ ซึ่งในศึกวันนั้นครับเราจะเห็นได้ว่าเจ้าเสมาเพชรครับร่วงตั้งแต่โดนหมัดชุดละครับ จริง ๆ จังหวะนั้นเองครับน่าจะเป็นจังหวะนับได้แล้วครับ แต่กรรมการก็อยู่ห่างไกลเหลือเกินครับสำหรับเจ้าโมฮัมเหม็ดก็ทิ้งทวนด้วยการใช้เข่าดราม่านี่แหละครับ อัดเข้าไปเต็มใบหน้าของเสมาเพชรเรียกได้ว่าเป็นการย้ำไม่ให้ลุกขึ้นมาได้เลยครับ เลือดไหลซิดซิดซิดเลยครับสำหรับวันนั้น และนี่แหละครับเขาเรียกว่าเข่าดราม่าในวันนั้นจริง ๆ ครับ ถือว่าเป็นเข่าตามน้ำที่หลายคนเองครับ มองว่าเป็นการฟาวล์แม้กระทั่งบอสชาตรีครับ ยังออกมาบอกเลยครับว่าไม่ยุติธรรมเลยครับ เข่านี้ควรจะให้ฟาวล์นะครับ และในเหตุการณ์วันนั้นเองครับ ก็ถือว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่ายครับ ทั้งแฟนมวยเป็นหลักเลยครับ ก็ถือว่าออกมาโต้แย้งอย่างหนักครับ ในการไม่เห็นด้วยกับเข่าตามน้ำและก็ทางด้านเสมาเพชรแพ้น็อกไปเลยครับ ซึ่งนี่ครับก็เป็นที่มาของการรีแมตช์ของคู่นี้ครับสำหรับเรื่องของน้ำหนักด้วย และก็เรื่องของเข่าด้วยครับ ซึ่งในศึกวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ ทางด้านเสมาเพชรเองครับ ก็จะได้รีแมตช์กับทางด้านโมฮัมเหม็ดครับ เรียกได้ว่าเอาให้มันหายคาใจกันไปข้างหนึ่งเลยครับสำหรับไฟต์นี้เองครับ และในวันนี้ครับก็อีกเช่นเคยครับสำหรับวันนั้นมีข่าวลอยแบบนี้ครับ เราไปฟังเสียงแฟนมวยกันบ้างครับ ว่าแฟนมวยนั้นมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเข่าแห่งชัยชนะของโมฮัมเหม็ดในครั้งนั้นครับ ว่าแฟนมวยจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไร เราไปฟังครับ มาในคอมเมนต์ที่ 1 ครับ บอกว่าบอสชาตรีครับ ควรออกมาให้คำชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ไม่มีความยุติธรรมเลยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าไฟต์นี้น่าเห็นใจเสมาเพชรมากๆครับ ที่ต้องมาพบเจอคู่ชกแบบนี้ใหญ่กว่าและก็ยังชกแบบไร้สปิริต ทั้งๆที่เสมาเพชรทิ้งตัวลงแล้ว แต่ยังโดนซ้ำด้วยเข่าอีกด้วย ดูจากภาพช้าเห็นได้เลยชัดเจนว่ากรรมการก็ทำหน้าที่ช้า ไม่เข้าห้ามนักมวยจังหวะเข้าซ้ำคู่ต่อสู้ ท่านต่อมาครับบอกว่าเจตนาซ้ำคู่ชกชัดเจนครับ ขนาดนั้นเอาจริงๆนะ น่าจะปรับแพ้ด้วยนะ ถ้าไม่โดนซ้ำก็ยังมีโอกาสลุกไหวครับสำหรับเสมาเพชรครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าสุภาพบุรุษมวยไทยล้มก้นถึงพื้นแล้วเขาไม่ซ้ำกัน วันต้องออกมาเคลียร์กฎในกติกาข้อนี้ให้เป็นบรรทัดฐานให้ชัดเจน ไม่งั้นจะกลายเป็นความเข้าใจผิดกันในอนาคต ไม่ควรจะปล่อยผ่านสปิริตเป็นเรื่องใหญ่ของมวยไทย คุณเห็นไหมจบเกมนักมวยก้มกราบกัน ให้ความเคารพให้อภัยกัน ท่านต่อมาครับบอกว่าพอดูหลายๆรอบดูแล้วเหมือนจะตั้งใจนะ เพราะตอนแรกเหมือนจะออกเข่าซ้าย ตอนเสมาเพชรก้นกำลังจะถึงพื้น พอก้นถึงพื้นปุ๊บ สลับเข่าขวาอัดเข้าเต็มๆแรงมาก เป็นใครก็ไม่น่าลุกขึ้นมาครับ จังหวะซ้ำแบบนี้ไม่ผ่านไม่ผ่าน นี่ไม่ใช่ MMA นะจ๊ะ ท่านต่อมาบอกว่าจังหวะที่โดนซ้ำเสมาเพชรควรชนะฟาวครับ ถือว่าคู่ชกตั้งใจเอาเปรียบในเกมกีฬาชัดเจน ไม่ใช่ลูกตามน้ำหรือติดพันครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าต้องยอมรับว่าเขาออกอาวุธได้ดีกว่าหนักกว่าช่วงชกต่างชาติได้เปรียบเยอะครับ นี่คือจุดจบของนักมวยไทยในอนาคต เขาเป็นนักมวยที่มีครูเรียนรู้เร็วครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าใหญ่กว่ากันเยอะครับ สงสารนักมวยไทยจริงๆ ที่ต้องเอาร่างกายมาแลกเงิน คนจัดไม่ได้เจ็บตัว ก็ควรให้ความเป็นธรรมกับนักมวยหน่อยครับ ล้มแล้วซ้ำปรับแพ้ไปเลยครับ เสมาเพชรสู้ๆครับ จิตใจคุณสุดยอดจริงๆครับ ควรไล่กรรมการคนนี้ออกครับ เพราะตัดสินไม่สมศักดิ์ศรี ไม่ก็ให้ทำหน้าที่ให้น้ำนักมวยก็พอครับ ดูจากน้ำหนักแล้วไม่น่าเอามาตัดสินบนเวที ห้ามไม่ทันนักมวย ไม่ save นักมวย ออกไปออกไปเถอะครับ รายการนี้มีแต่มืออาชีพ มือสมัครเล่นอย่าเอามากครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าเจตนาซ้ำชัดๆครับ ก็เห็นอยู่ว่านั่งติดพื้นแล้ว อยู่ต้องไกลยังจะเอาเข่ามาแถมอีกครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าสงสารเสมาเพชรเลยครับ โดนเข่าซ้ำลุกไม่ได้เลย ชนะแบบนี้ไม่สมศักดิ์ศรีไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าโดนเข่าซ้ำหนักมาก เรื่องนี้ควรรีแมตช์ครับ ฟาวล์แบบร้ายแรงเลยครับแบบนี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าเกาะเชือกซัดเข่าเลยนะ ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลย จะเอาชนะอย่างเดียว เห็นใจเสมาเพชรเลยงานนี้ ท่านต่อมาบอกว่าก้นถึงพื้นยังซ้ำอีก กรรมการไม่ทันเกม คู่ต่อสู้ขาดสปิริตนักกีฬา สู้ต่อไปครับเสมาเพชร ท่านต่อมาครับบอกว่าตอนเสมาเพชรโดนนับแรก เขาจะแถมเหมือนกัน กรรมการดึงไว้เลยคิดว่าน่าจะติดพัน แต่รอบสองเนี่ยทำให้รู้เลยครับ ว่าเขาตั้งใจแถมจริงๆครับมูฮัมเหม็ด ท่านต่อมาครับบอกว่าลูกตามน้ำควรจับฟาวล์นะครับ เพราะเสมาเพชรอาจลุกขึ้นมาชกต่อได้ ถึงแม้ว่าเสมาเพชรจะออกอาการและก็ทิ้งตัวลงก็ตามครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าควรจะยกเลิกการแข่งขันไปครับคู่นี้ ไม่อย่างนั้นมันจะเป็นบรรทัดฐานในการแข่งขันครั้งต่อไปนะครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าเสมาเพชรเสียเปรียบทุกอย่าง อีกอย่างคู่ต่อสู้ไม่มีน้ำใจเห็นเห็นครับ ก็เห็นอยู่ว่าเสมาเพชรล้มลงแล้วยังจะไปซ้ำเข่าดูเหมือนจะตั้งใจด้วย ท่านต่อมาครับบอกว่าล้มแล้วซ้ำผิดกติกากรรมการให้ชนะได้ยังไงแบบนี้ ต้องประท้วงตัดสินแบบนี้ ต้องห้ามขึ้นเวทีตัดสินอีกครับ ช้าก็ช้าเป็นกรรมการไม่ได้ ฝากบอกบอสชาตรีด้วยนะครับ ต้องคืนสู่ความยุติธรรมให้เสมาเพชรด้วยครับล้มแล้วซ้ำผิดกติกาครับแบบนี้ครับ ท่านต่อมาครับบอกว่าดูยังไงก็ไม่ใช่ตามน้ำไหมครับ จังหวะตามน้ำต้องเข่าซ้ายไหม ย้อนดูได้เลยครับ จังหวะที่เสมาเพชรทิ้งตัว จะออกเข่าซ้ายสลับมา เข่าขวาเข้าชาร์จชัดเจนเลยครับ ยังไงก็ตั้งใจครับแบบนี้ครับ ก็ถือว่าคอมเมนต์ของแฟนมวยครับ ทุกคนครับโอ้โหมองเลยครับ ว่านี่คือผิดกติกาอย่างแน่นอนครับ ควรจะปรับแพ้ฟาวล์เลยครับ และนี่ก็เป็นที่มาของการรีแมตช์ในไฟต์นี้ครับสำหรับเจ้าเสมาเพชรเองครับ ในวันเสาร์นี้ ซึ่งจะเป็นศึก ONE Fight Night ที่ 19 โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ป้องกันแชมป์มวยไทยกับทางด้านฟิลิเป้โลโบครับ ก็ถือว่าเสริมความร้อนแรงครับสำหรับคู่เสมาเพชรกับทางด้านโมฮัมเหม็ดครับ เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยครับสำหรับเสมาเพชร อย่างไรก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ให้เจ้าเสมาเพชรครับในไฟต์นี้ เรียกได้ว่าครับก็เป็นอีกไฟต์ที่แฟนมวยครับ อยากจะให้ล้างตากันจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ